สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมยิงอุนจิให้ลงโถส้วมกันนะครับนี่ของเล่นนี่ครับป๋าก็แกะออกมาแล้ว แกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับเขาก็จะมีโถส้วมมาให้เรา
เหนียวเหนียว
อ่าแล้วเขาก็จะมีเนี่ยไอติมให้เรา
อุ่นจิ
ไอติมสองรสครับรสช็อกโกแลตกับวานิลาอ่า นี่อันนี้เป็นที่ยิง นี่โถโถส้วมของเราก็ปิดได้อ่า
ตอนนี้เขาหลับอยู่ครับ
อ่าใครที่ยิงลงนะครับจะมีสิทธิ์ได้เลือกกินช็อกโกแลตนะครับนี่ขอดูหน่อยครับช็อกโกแลตเป็นแบบไหนครับ
โอ้ กำลังอยากกินเลยครับอันนี้เทศกาลคริสต์มาส
แกะออกมาดูหน่อยครับ ไหนแกะมาดูหน่อยครับ
แทนแทนโอ้โห
โอ้โห มีกี่รสครับเนี่ย
มีสามรสครับ
สามรสเลยเหรออ๋อหนึ่งสองสาม
สามรส ใช่
อะไรครับ
หน้าตาแต่ละตัวมันแตกต่างกันอะ
จริงเหรอ
ใช่เขามี
เหมือนกันชูนิ้วชูนิ้วเหมือนกัน
บางบางตัวเป็นบางตัวบางตัวนี่ไง
อ๋อนี้หลับตา เออสงสัยบอกอารมณ์อยู่อ่ะเป่ายิงฉุบใครชนะได้เล่นก่อนครับ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ แม่ชนะครับมา
นี่ครับเราจะมีนี่ให้หมดเลยนะตรงนี้
นี่เราก็จะมีอุนจิให้หมดเลยอ่ะมา
หนึ่งตา
หนึ่งตานะครับยิงหมดนี้ก็คือต้องเปลี่ยนคน
จบ
อุ้ยไกลไปป่ะไกลไปป่ะอยู่ระยะนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้เฮ้ยแม่ต้องยิงหมด
อ่ะประมาณนี้นะ ไม่แม่ต้องยิงให้หมดเลย
อุ้ย
ยังไม่เข้าครับ
ออกไปครับ
ก็ยังไม่เข้าครับ
อุ้ย
โอ้โหแรงไปครับ อ้าว
ใครเยอะสุดได้เลือกเหรอ
ใช่ อ้า ใครยิงลงกี่อันก็ได้ช็อกโกแลตตามจำนวนที่ลงยิงลงอ่า
ยากกว่าเยอะ สอง
อ๋อ หวานหมู
อุ้ย
อ่าแม่ไปสองแล้วสาม
สาม สี่
สี่โอ้โห
สุดยอดเลย
เอาเอามาเลือกช็อกโกแลตออกไปก่อนครับอ่าสี่อัน
แม่เอา dark เลยเหรอ
สอง สามแม่เอา
วิ ใหญ่มากเลยเนาะ
ให้ก้อนใหญ่เอาเอาเอาดา
อ่ะมาตาบีม
ประมาณนี้นะ
อ่ะ ดูดิบีมจะยิงลงกี่อันโอ้แรงไป ยังไม่ลงครับ
คุณต้องตั้งใจเลยครับ
ไม่ลงครับ อู้ไม่ยังลง อ้าวหนึ่ง เกมอะไรครับเกมยิงอุนจิ
อุ้ย
สอง โอ้ย สามโอ้ยังไม่ลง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 
ยัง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  อุ้ย
โอ
เกือบ้เกือบ
มันกระเด็นออกมา
อุ้ย
หลงสุดท้าย
โอ้
สองครับสอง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 อ่าเลือกไปครับสองอันเลือกไปสองอัน
ได้สองอัน
รถอะไรคุณเอารถอะไรไปครับ
อ่าเขาเอาคาราเมลไป
ตามแม่บีอ้าวเริ่มได้
อุ้ย
โอ้โห
เกือบเกือบ นี
เอ้ยยังไม่ลงครับ
่ อุ้ย
ยังไม่ลง
อุ้ย
หนึ่ง สอง
สา
สามโอ้โห
ม อุ้ย
แม่แม่นมากครับ
อุ้ย
ยังสามอยู่ยังสามอยู่
อุ้ย เบาไป
เอ้ย
โธ่สามอัน
อ่ะเลือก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  ช็อกโกแลตหมดกล่องเราจะเลิกเล่นนะครับอืม
หนึ่งสองสาม
เอาแล้ว โอ้โหโอ้โหของแม่ได้เยอะแล้วแม่ได้เยอะแล้ว ว้าว
กินไหม
ตาบิม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เอาออกจากโถส้วมเลย
อ่าออกมาออกมาก่อน
อุ้ย
หนึ่งโอ้โหเปิดเลิกดีครับ
อุ้ย
ต่อไป
เดี๋ยวอีกตาหนึ่งเราจะยิงพร้อมกันนะครับอีกตาหนึ่งยิงพร้อมกัน
สาม สองเอาแล้ว อุ้ย
สองอยู่สองอยู่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ ยกระเด็นนอก
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
อ้าวสาม
สาม อ่า
นี่คุณต้องกดชักโครกก่อนลืมไปเลย ปรวด
สาม
สามอ่ะเลือกครับเลือกสามสามสาม เขาไม่เอาอันนี้เลย พร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม ยังยังไม่มีใครเข้าครับ
เออ
ยังไม่มีใครเข้ายังไม่มีใครเข้า
เดิ
อ่ะแม่ไปหนึ่ง
น
บีมยังไม่เข้า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆลง
แม่ไปหนึ่งแล้วครับ อ้าวแม่บีได้หนึ่งเลือกไปครับหนึ่ง
หนึ่งก้อนครับ
ใกล้แล้วช็อกโกแลตของเราใกล้หมดแล้ว
มาครับ
มาตาต่อไปเริ่มได้ โอ้โหแรงไป แรงไป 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 อ้าวโอ้โหบีมกระเด็นออกมา
อุ้ย
หมด
อ้าวไม่ได้เลย
ไม่มีใครเข้าเลยมาเรามานับกันได้กี่อันกันครับบีมห้า แม่บีสองสี่หกแปด
แปดก้อน
โห แม่บีได้แปดก้อน
อ้าว เอาเอาเอา
เอาเอาเอาไฟตก
เอา
บีมรีบไป shutdown คอมก่อนเดี๋ยวคอมพัง
ไฟดับครับตอน
shutdown คอมก่อน shutdown เลยเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ นี่อุนจิอะไรครับเนี่ยมีอาถรรพ์เปล่า <laughs> ไฟดับเลยตอนนี้แข่งเสร็จแล้วครับเราต้องปิดฝาชักโครกก่อนครับแน่ อ่ะกดชักโครกได้ มา บีม กินรสอะไรดีครับ
กินรส ธรรมดาก่อน
อ่ะกินเลยครับ วิชิ้นใหญ่มากเลยอะบีมกินกัดครึ่งหนึ่งก่อน วิเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไส้มันมีไส้เนี่ย มีทูโทนสองสีเลย
ว้าว
ว้าว เป็นไงรสชาติหวานไหม โอเคไหมคาราเมลอ่ะ
ไม่ค่อยรู้รสเพราะป่วยอยู่
อ้าวไม่สบายอืมโหอันนี้มัน มันไม่มีสีเป็นช็อกโกแลตเลยมันเป็นสีครีมเลยอ่ะ
คาราเมลไง
เหรออ่ะชิมสิ ดีไหม ข้างในเป็นอ๋อข้างในเป็นช็อกโกแลตเหรอหรืออะไรอ่ะ มีถั่วด้วยนะเนี่ย อืมกรอบๆไม่รู้รสนะครับขนาดไม่รู้รสนี่กินหมดเลยไม่รู้รสอือหือ
แม่กินรสนี้เองที่บีมไม่กินดูซิว่า
เขาบอกไม่ค่อยรู้รสแล้วเขาเป็นหวัด
จะอร่อยไหมโอ้
ตรงกลางจะมีไส้มั้งกัดดู
อืม หอมเป็นแบบ dark จริงๆกินนะรู้เลย
ขมไหม
นี่มีไส้
ขมไหม
อืมใช่อยู่นี่
อ๋อ
ขมไหม
มีถั่วไหมอันนี้
นี่
มีอ่ะ
มันเป็นเม็ดแมคคาเดเมีย
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย